สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรา Movies Dinner จะพาเพื่อนๆ ไปชิม Krispy Kreme Harry Potter Houses of Hogwarts โดนัท 4 แบบ 4 สไตล์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านทั้ง 4 หลังของโรงเรียนเวทมนต์จากโลก Harry Potter มาเริ่มกันที่บ้าน Gryffindor โดนัทสอดไส้คุกกี้บัตเตอร์ครีมเคลือบน้ำตาลสีแดงสลับทอง และโรยหน้าด้วยบิสกิตบด Biscoff crumble รสชาติเนี่ยโดดเด่นที่ไส้เลยค่ะ หอมอร่อยเป็นเอกลักษณ์มาก เหมาะจะรับประทานกับนมเพื่อความลงตัว มาต่อกันที่บ้าน Hufflepuff โดนัทเคลือบไอซิ่งสีเหลือง สอดไส้ brown butter toffee custard รสนุ่ม ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตเหลว และคุกกี้กรุบกรอบ กัดคำแรกเข้าไปเนี่ย รู้สึกว่ารสชาตินุ่มนวลลงตัวมากๆเลยค่ะ เป็นชิ้นที่รสชาติเข้ากันสุดๆ เหมาะจะทานคู่กับน้ำชาอังกฤษยามบ่าย แล้วก็มาถึงบ้าน Ravenclaw เป็นโดนัท Original Glaze ที่นำมาเคลือบด้วยแยมบลูเบอรี่ไอซิ่งสีน้ำเงินเป็นประกาย รสชาติบลูเบอรี่เปรี้ยวอมหวานโดดเด่น โรยด้วยเกล็ดน้ำตาล เหมาะจะทานกับน้ำผลไม้หรือนมเปรี้ยวเพื่อความสดชื่น และปิดท้ายด้วยบ้านสลิธีริน โดนัทนุ่มๆ ประดับด้วยช็อกโกแลตวิปครีมเข้มข้น โรยด้วยช็อกโกแลตคุกกี้ และพิเศษด้วย green buttercream สีเขียวมรกต กัดไปคำแรกรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในห้องแห่งความลับเลยค่ะ เหมาะจะทานคู่กับกาแฟเข้มๆในยามเช้า แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบรสชาติไหนมากที่สุด มาพูดคุยกันได้นะคะ